ทาหน้าไปเมื่อกี้นะจ๊ะ โอเคต่อไปนี่
คุณคะทำตอนนี้คืออะไรคะ
กระจกค่ะ กระจก
กระจกวิเศษเปล่า
น่าจะใช่นะคะฉันซื้อมาเป็น1 ล้านเลยค่ะ โอ้ยคุณค่ะทำงานทำไมคะ
อ้าว
เอามือดีๆนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาหมอนไปก่อนนะคะ
คุณคะตัวหนูค่ะ
คุณนะทำไมคุณทำแบบนี้นะคะเอามือวางไว้ตรงนี้นะคะ
เล็บทาเล็บเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ทามือค่ะนุ่มๆสบายสบายจะได้มีคนจับมือแล้วก็นุ่มหนุ่มไม่เห็นแข็งเลย
อ๋อ
แต่มือคุณแข็งมากเลยนะคะ
อ๋อ
โอเคได้แล้วค่ะ
เอา
พอ
เช็ดเล็บเช็ดเล็บเลยนี่หมด
โอเคจ้าโอเคลูกโอเค
ขอกินกับกาแฟได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะฉันจัดให้ค่ะ เอาสีอะไรเหรอคะ
เอาสีดำค่ะ
โอเคจ้าฉันไปคำกาแฟให้จ้า
ค่ะ
โอเคอย่างแรกเลยอันแรกอันไหนเนาะ
คุณคะค่ะจะทำอะไรเหรอ
รู้แล้วสีกาแฟ
คุณคะค่ะมันจะวิ่ง
โอเคได้แล้วใส่โปรแกรมนะแม่
อุ๊ย
ชิป
ดีกว่า
โอเค แล้วก็ใส่น้ำ
คุณคะจะเสร็จแล้วยัง
แล้วมันมีน้ำร้อนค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 นอร่อยแน่
ที่ไหนเนี่ยแกงที่มุก
แต่เสร็จก็จะอร่อยแน่นอน
ที่มุกอ่ะมันเก่าแล้ว
ขอคุณฉันซื้อมานะที่2,000นะคะ ฉันรวยมาก
ขอบคุณค่ะนี่คือจำตามันคือกาแฟเหรอ
ใช่ค่ะ กาแฟของคุณนะคะค่ะโอเคเป่าให้ลมมันร้อนเลยจะลมมันเย็นก่อนนะคะคุณค่ะ
อุ้ยเย็นแล้ว
ยังไม่เย็นเลยนะคะร้อนเลยค่ะ
โอ้เร็วเร็ว
ฮะ
โอ้เร็วเร็ว
ฮะ
โอ้เร็วเร็ว
ยังไม่เย็นเลยเอาคุณทำมั่วทั่วโอเคเทอีกหน่อยโอเคจ้า
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
โอเคน่ารักนุ่มและนุ่มและเริ่มนุ่มแล้วค่ะอือฮึอือฮึ
อู้